ในวันนี้เราจึงได้เห็นการล่มสลายของผู้ปกครองโลกเก่า เมื่อโลกเก่าอยู่ไม่ได้ ก็จะพากันมาที่โลกใหม่ อย่ากลัว ถ้าพวกฝั่งตะวันตก หรือพวกโลกเก่าจะมุ่งหน้ามาที่นี่ พวกวายร้ายก็จะมาแบบร้ายๆ พวกคนดีก็จะมาแบบดีๆ โลกใหม่ในคลื่นสั่นสะเทือนระดับใหม่ จะทำการคัดแยกให้เอง พวกเรามีหน้าที่ค้ำจุนพลังงานของโลกใหม่ให้มีความเสถียร เพื่อทำการคัดแยก การกีดกันด้วยคลื่นพลังงานความถี่ที่แตกต่างกันเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งเราสามารถทำได้ไม่ยาก ขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยความระมัดระวัง รักษาคลื่นจิตของเรามิให้ตกอยู่ในความกลัว อย่าไปติดกับดัก อย่าไปตกหลุมที่พวกเขาขุดล่อไว้ด้วยเรื่องร้ายๆ เพื่อนำไปสู่กระแสของข่าวร้าย ส่งผลให้เราเกิดความกลัว ความกลัวจะไปดึงคลื่นจิตของเราให้ตกต่ำลง จะเป็นการเปิดประตูให้วายร้ายมาเยือนเรา ได้ถึงประตูบ้านแทนที่จะผลักไสออกไป ในวันนี้เมื่อเอาเรื่องโรคระบาดไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ก็ทำให้รัฐบาลทั้งโลกง่อนแง่น เงินหายไปกับวักซวย ก่อนที่จะถึงจุดจุดนั้น เขาก็จะใช้ราคาน้ำมันบีบทุกคนที่พึ่งพาน้ำมันให้ได้รับความเดือดร้อน โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือล้มระบบเศรษฐกิจของทั้งโลกให้จงได้ และใช้เรื่องสงครามมาเป็นตัวสร้างความหวาดวิตกซ้ำเติมอีกที อย่าไปอินให้มากกับเรื่องหายนะทางเศรษฐกิจ ขอให้มองว่ามันเป็นโอกาสของธุรกิจส่งออกข้าวปลาอาหาร ถึงแม้ว่าค่าขนส่งจะถูกบีบให้แพงขึ้น แต่เชื่อเถอะอย่างไรก็จะมีคนยอมจ่าย ถ้ามันแย่มากๆ ถ้าเรายังผลิตได้อยู่ เราก็จะแจกฟรี ตราบใดที่เราลดละเลิก เราจะดำรงตนอยู่ในยุคนี้อย่างแน่นอน